Coming soon 祝大家新年快乐สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีปีใหม่จีนค่ะ ฉลองปีใหม่สากลกันไปยังไม่ทันไรนะคะ ปีใหม่จีนเนี่ยก็ตามกันมาแบบติดๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ น้ำพร้อมทำหน้าที่ในทุกๆเทศกาลค่ะ กับการอัปเดตโปรแกรมหนังในรายการ Coming Soon เวลาเดิมดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีหนังเรื่องอะไรกันบ้าง รอติดตามกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Next Change แล้วก็ Now Showing นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยค่ะ ลุย มาเริ่มกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยนะคะ กับ Next Change ของเรานั่นเองค่ะ กับตำนานบทใหม่ของแม่นาคพระโขนงนะคะ ที่จะเล่าเรื่องราวผ่านทิดน้อย หนุ่มใหญ่คนข้างบ้านที่แอบรักแม่นาค ที่โตมาด้วยกันเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละค่ะ คนหนึ่งคิดเกินเพื่อน ส่วนอีกคนคิดแค่พี่ชายที่แสนดี เพราะว่าแม่นาคนั้นมีใจให้กับพี่มากอยู่แล้วไงคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามค่ะ ทิดน้อยก็ยังรัก แม้จะเป็นแค่ในมโนก็ตามนะคะซึ่งหนังเรื่องนี้ค่ะก็ได้สาวอ้ำพัชราภามารับบทเป็นแม่นาค เป็นการกลับมาเล่นหนังอีกครั้งในรอบ แปด ปีของเธอเลยทีเดียวนะคะ ประกบทั้งอนันดาและพี่เท่งเถิดเทิง เรื่องราวจะเป็นยังไงกับมุมมองใหม่ที่เราจะได้เห็นกัน ต้องรอไปดูกันนะคะในทิดน้อยค่ะ
รักเธอเสมอ นานเท่าไรยังรักเธอ
จำคำกูไว้นะ คนที่แอบรักเนี่ย ต้องเจ็บเสมอ มึงแค่รักแท้ แต่กูมารักแท้ๆ
ทิดน้อยนำแสดงโดยพัชราภาชัยเชื้อ พงศักดิ์พงสุวรรณ และอนันดาเอเวริงแฮม กำกับการแสดงโดยพงศักดิ์พงสุวรรณ เริ่มฉาย ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของนักร้องหญิงป๊อป อาร์ แอนด์ บี ระดับตำนาน ที่ถ้าให้นึกถึงเวลาประกวดร้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเวทีไหนก็ต้องมีคนหยิบยกเอาเพลงของเธอนั้นมาร้องโชว์พลังเสียงโชว์ความสามารถกันแทบทุกครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ และเธอคนนั้นนะคะนั่นก็คือวิทนีย์ ฮูสตัน ผู้หญิงที่ได้รับรางวัลมากที่สุดตลอดกาลนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของเธอในช่วงชีวิตของการไต่เต้าจากนักร้องเพลงประสานเสียงในโบสถ์จนกลายเป็นศิลปินก้องโลก ชีวิตของเธอนั้นผ่านอะไรมาบ้างต้องไปดูหนังเรื่องนี้กันนะคะใน I Wanna Dance with Somebody ชีวิตสุดมหัศจรรย์วิทนีย์ ฮูสตันค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome Whitney Houston!
A common criticism of you, your music isn't black enough.
Well, who said that? That's just bull. And it makes me angry, actually. It's hateful and uninformed. My whole life, she ain't black enough, she ain't white enough. Well, how about she's not obedient enough? How about she ain't fearful enough?
What was it like, that love? Millions of people.
The best feeling I ever knew.
I Wanna Dance with Somebody ชีวิตสุดมหัศจรรย์วิทนีย์ ฮูสตัน นำแสดงโดยเนโอมิ แอกกี้ สแตนลีย์ ทูชี แอชตัน แซนเดอร์ส และทามารา ทูนีกำกับการแสดงโดยเคซี่ เลมอนส์ เริ่มฉาย ยี่สิบหก มกราคมนี้ค่ะ ไม่ว่าวงการไหนๆนะคะ ก็มักจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกที่เรานั้นไม่เคยรู้ ถ้าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงการนั้นจริงๆนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ค่ะจะพาเรานั้นไปพบกับวงการฮอลลีวูดในช่วงยุค สองสิบ ผ่านเรื่องราวของตัวละคร สาม ตัวละครที่แตกต่างกันนะคะ คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้าง ส่วนอีกคนคือซุปตาสาว และอีกหนึ่งคนเป็นแค่คนเบื้องหลังกองถ่ายค่ะเรื่องราวความทะเยอทะยานเกินปกติ และพฤติกรรมที่สุดเหวี่ยงในช่วงยุคทองสุดรุ่งเรืองและรุ่งริ่ง จะสะท้อนให้เห็นอะไรบ้าง ต้องไปดูกันนะคะกับผลงานการกำกับของผู้กำกับรางวัลออสการ์เดเมียน เชเซล ซึ่งล่าสุดนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้เข้าชิงลูกโลกทองคำถึง ห้า สาขาด้วยกัน เป็นสาขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยด้วยค่ะ ต้องห้ามพลาดกันแล้วนะคะกับเรื่องนี้บาบิลอนค่ะ
And I'm going to bed.
บาบิลอนนำแสดงโดยแบรด พิตต์ มาโก้ ร็อบบี้ โทบี้ แม็กไกวร์ และจีน สมาร์ท กำกับการแสดงโดยเดเมียน ชาเซล ฉายแล้ววันนี้ค่ะ จะว่าไปนะคะคนสมัยนี้เนี่ยก็ไว้ใจกันง่ายเกินไปสักหน่อยนะคะ จนบางครั้งเนี่ยก็กลายเป็นภัยกับตัวเอง เหมือนอย่างเรื่องราวของเธอคนนี้ค่ะ เจส หญิงสาววัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องล่องเรือไปกลางทะเลกับเบน ชายแปลกหน้าที่เพิ่งจะรู้จักกันเพียงข้ามคืน และในระหว่างนั้นนะคะ พวกเขาเนี่ยก็ได้ไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่สลบอยู่บนเจตสกีและพาขึ้นมาบนเรือ และนั่นแหละค่ะ เมื่อคนแปลกหน้าสามคนอยู่บนเรือลำเดียวกัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความอันตรายที่ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลย จะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาบ้างนะคะ ต้องไปดูกันค่ะใน Into the Deep สามซ้ำหวีดค่ะ
I can feel it coming over like the devil on my shoulder.
Hey. It's way too early.
It's never too early to do a shot. He's actually quite fit a day.
Do you want to come to a party later?
Okay, yeah, why not?
Hey, you came.
Who's this?
Into the Deep สามซ้ำวีดนำแสดงโดยเอลล่าเรสมิธ เจสสิก้า อเล็กซานเดอร์ แมทธิว ดัดดาริโอ กำกับการแสดงโดยเคท ค็อกซ์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ มาดูแอนิเมชันกันบ้างนะคะ กับเรื่องราวการผจญภัยของสามมัมมี่ที่อาศัยอยู่ในเมืองลับแลใต้ดินในอียิปต์ซึ่งนั่นก็คือเจ้าหญิง คนขับรถม้าและน้องชายของเขา พร้อมด้วยเจ้าจระเข้ตัวจ้อยนะคะ พวกเขานั้นต้องพาการเดินทางขึ้นมาบนโลกคนเป็น เพื่อที่จะตามหานักโบราณคดีหัวขโมย ลอร์ดคาร์นาบี ที่เอาแหวนโบราณของราชวงศ์อียิปต์ไป งานนี้นะคะ ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น เพราะว่าอะไรอะไรเนี่ยก็แปลกตาไปซะหมดนะคะ และพวกเขานั้นจะตามแหวนกลับคืนมาได้หรือเปล่า ต้องไปลุ้นกันนะคะใน Mummies
Beneath the world of the living lies the land of the living dead.
Today, my daughter, the Phoenix, will choose your future husband.
Attention.
Oh, it's Ra, the voice of the sun god.
Oh, Ra, god of the sun, god of life, light our path.
Please kindly finish your shopping
We have.
and proceed towards the exit.
Oh, that way.
Oh, thank you, magnificent Ra.
Mummies พากย์เสียงโดยชอนบีน เอเลนอร์ ทอมลินสัน และฮิว บอนเนวิล กำกับโดยฮวนเยซุส กาเซีย กาโลชา ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ในปีที่แล้วนะคะ ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกระแสมากๆเนี่ยก็ต้องยกให้ไอ้ไข่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่างวดไหนนะคะ ใครๆเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ไอ้ไข่ทั้งนั้น ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะจะพาเราไปพบกับตำนานที่เป็นแฟนตาซี กับเรื่องราวของไอ้ไข่วิญญาณเด็กวัยสิบขวบ ที่อยู่เฝ้าสมบัติประจำวัด และก็ได้พบกับเพื่อนมนุษย์นะคะ อย่างเก่งและเปียกสองพี่น้องนักพนันไก่ชน ที่หลบหนีนักเลงมาที่วัดร้าง จนเกิดเป็นมิตรภาพโดยไม่รู้ตัวค่ะ และพวกเขานั้นต้องร่วมกันปกป้องสมบัติจากโจรจอมขมังเวทระดับพระกาฬ ซึ่งพวกเขานะคะจะทำหน้าที่ปกป้องสมบัติเอาไว้ได้หรือเปล่า และเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง ต้องไปดูกันได้นะคะในไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ
เก้า มกราคมนี้ขอได้ไหว้รับในโรงภาพยนตร์
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นำแสดงโดยณัฐวัฒน์สุ่มพลอย ศักราชศรีวังพล พิรยาชวนโยธิน และพลอยประภัสอิสระพงพร กำกับการแสดงโดยธีรธรชวนโยธิน ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ช่วง True ไอ ดี Playlist ในวันนี้นะคะ ขอมาแนวใหม่ๆหน่อยละกันค่ะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับวงการสงฆ์กันสักหน่อยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเราก็มีให้ได้ดูกันนะคะ แต่วันนี้น้ำจะเอาเรื่องอะไรมาบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกนะคะ กับเสวียนจ้างบุรุษพุทธานุภาพปี สองพันสิบหก บอกเล่าเรื่องจริงของพระนามว่าฉวนสางหรือพระถังซัมจั๋งที่เดินทางไกลเป็นระยะทางกว่า หกพันเก้าร้อย กิโลเมตร นานถึง สี่ ปี จากนครหลวงฉางอานของราชวงศ์ถัง สู่สถานที่ที่ปัจจุบันคือประเทศอินเดีย
ท่านอาจจะกักขังกายของอาตมาได้
เพื่อเก็บรวบรวมพระไตรปิฎกแห่งศาสนาพุทธ
แต่จิตนั้น
และนำกลับมายังประเทศจีน
ท่านกักขังไม่ได้
เรื่องราวการเดินทางในครั้งนี้จะน่ามหัศจรรย์ขนาดไหนติดตามกันได้นะคะ
ผมมาหาลุงเด๋อครับ
มาต่อกันกับโยมผีพ่อปี สองพันเก้า กับเรื่องราวของยุ่งเด็กกำพร้าด้วยความที่ขาดทั้งพ่อทั้งแม่ทำให้ยุ่งนั้นก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่วจนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์พลิกผันทำให้ยุ่งนั้นต้องบวชเป็นสามเณรยุ่งและได้พบเจอกับเปรตติ๊กผู้เป็นพ่อี่ที่กลับมาเพื่อขอให้ลูกชายช่วยเป็นสื่อกลางในการตามหาต้อมภรรยาของตนเองเพื่อต้องการขอให้ภรรยานั้น
ขอโทษนะคะเณร น มันเรื่องจริงเหรอคะ มาตามหาแม่ให้พ่อที่ตายไปแล้วมาขอขมาเพื่อจะได้ส่งพ่อไปเกิด
แหมหลวงพี่พวงเขียนจดหมายมาฝากฝังทั้งที
ยกโทษ และอโหสิกรรมให้กับตนที่ได้ทำความผิดเอาไว้มากมายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
จะปฏิเสธมันก็กระไรอยู่ เออ เดี๋ยวเนนกับนุ้ยก็พักที่นี่เลยนะ
เนนยุ่งและนุ้ยเด็กวัดก้นกุฏิจึงพากันตะลุยเข้ากรุงเทพเพื่อตามหา
ทำความรู้จักกันหน่อยสิ
โยมพ่อครับ
แม่เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงติดตามกันได้นะคะ
เอ้ยไอ้ไอ้ติ๊กนั่งโต๊ะไอ้ต้นมาโต๊ะมาไอ้ติ๊กไอ้ไอ้ติ๊กไปนั่งโต๊ะ ไอ้ต้นไปเอาโต๊ะมาไอ้ติ๊ก
เฮ้ยมาดีๆก็ไม่ได้ต้องให้เขาตกอกตกใจมานั่งนี่
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
สวัสดีครับ
สวัสดี โอ้โหเหมือนเพิ่งแช่น้ำแข็งมาเนอะ ซีด
An ancient legend.
และมาต่อกันกับ Little Buddha พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกลืมไม่ได้เป็นเรื่องราวน่าประทับใจของลามานอบู
An American family.
ภิกษุชาวทิเบต
A prince in search of truth.
ผู้เดินทางมายังซีแอตเทิลเพื่อค้นหาร่างกลับมาเกิด
A master in quest of a miracle.
ใหม่ของลามาดอเจ พระอาจารย์ผู้ล่วงลับ
Yes,
การค้นหานี้นำทางให้ได้พบกับเด็กน้อย สาม คนชาวอเมริกัน เนปาลและอินเดีย ซึ่งต้องถูกพาตัวเข้ารับการทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าใครคือร่างเกิดใหม่ของดอเจที่แท้จริงสลับไปกับเรื่องราวพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะตั้งแต่วันเยาว์วัย ที่เติบโตท่ามกลางความสุขสบาย
From acclaimed director Bernardo Bertolucci,
จนถึงวันออก ผนวดและบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า
creator of The Last Emperor.
เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามดูกันได้ที่แอปพลิเคชัน
A magical journey
True ไอ ดีค่ะ
to the mystical place where past and present meet.
I'm so happy to have found you at last.
ส่วนช่วงนี้นะคะกับเกมร่วมสนุกประจำสัปดาห์ของเราเพื่อชิงบัตรชมภาพยนตร์ค่ะ วันนี้เป็นคำถามมาจากเรื่องบาบิลอนนั่นเองนะคะ ซึ่งคำถามที่น้ำจะถามนะคะนั่นก็คือบาบิลอนสะท้อนภาพวงการฮอลลีวูดในช่วงยุคไหน ถ้าหากทราบคำตอบแล้วนะคะ เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน แล้วส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รายการ Coming Soon เลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดทับหนึ่ง อาคารทิปโก้ชั้น สิบ ถนนพระรามหก แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และนี่ก็คือโปรแกรมหนังอัปเดตที่น้ำเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ มีเรื่องไหนโดนใจกันบ้างหรือเปล่า ส่วนการอัปเดตโปรแกรมหนังในสัปดาห์หน้านั้น ก็ยังคงมาเจอกันได้อีกเช่นเคยนะคะ เวลาเดิมดีๆแบบนี้เลยในรายการ Coming Soon ของเรา ทางช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits นะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางกับการติดตามทั้งแบบสดและแบบย้อนหลังนะคะ ทาง True Vision Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วล่ะค่ะ น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฟ้าฉายเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ สวัสดีค่ะ Coming soon.